วัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ผมอีกเช่นเคยเนี่ยมาดูไฮไลท์กัน ตอนนี้มากับ บังโด
โอ้โห
เฮ้ยเปิดมาเจ็บจัดใครเปิดมาไม่รู้
แม่ตั้งไอ้วอไม่ได้
ข้างบนก็มี ว่าให้
กูได้จับเจ็ดแม่เล่นไม่ได้ตึงไหนที
นี่ น็อกดาวน์ไปหนึ่ง มีตัววิ่งไปหนึ่งตัวเอ้าเจ๊ยืนนี้ก็ เสร็จดิ ดาวไปดิ
ดังดังดัง
วิ่งแบบนี้ ว้า
ดัง
ตายดิว้า
Triple
สามคิวแล้วอุ้ยเอ้ยเอ้ยข้างบนมา
ดังเออ
มีตัวมา โอ้ยมีตัวมาบอมบอมไม่ตาย ไม่ตาย
เดี๋ยวกูวอมไปยิงไงวอม
บอมบอมซ้ำไปงานเลย โอ้ยสามบอมบอมไม่ตายบอมบอมโอ้เดียว อะไรเยอะแยะไม่ใช
ไม่ตายกูเยอะนะ
่ <laughs> มาดิโดนแอคไปดิสามหนึ่งเอาไม่ลง มาโดดล่มโดดล่ม กด skill ก่อนกด skill ก่อน มันมีตัวอยู่แถวๆนั้นอ่ะเฮ้ยมีตัว ช่างมัน ให้เขาไปลบกับเขา
รอรอรอ
เออนี่มีตัวว่ะ ไหนไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ชาย มายังไง มายังไงมายังไงเอ็กแปดด้วย ไหน ไหนเอามา ยิงไหมครับโอ้ยไม่ดาว
ไปบัน
ดาวของได้ไหม ดาวของแท้ ค่ะดาวไปดิของแท้ ของแท้เอ้ยทองยาว แล้วมีทองยาวด้วยหวานเจี๊ยบเอ้ยใครลงมา ใครลงมาโอ้ยดาวแล้วก็ดาวด้วยโอ้
โอ้
ไม่ได้ จากไหนมันเนี่ยโอ้โห อ้าวตายปุ๊บชุบปั๊บ ตายปุ๊บชุบปั๊บ มาเลยวันนี้ มาขึ้นวันนี้ มันต้องยิงคนอ่ะไม่ต้องยิงไม่ก็ยิงของอ่ะยิงกล่องมันถึงจะได้ตังค์อ่ะมาแลกปืนอ่ะซองควงกับ
เพื่อนตายไหมอย่าง
เอ ซี อ่ะไม่ก็กอซ่าสามแถวเนี้ยดี สามปืนเนี้ยดีจัดแต่อย่าไปเอาฝั่งนู้นเลย
โอ้
กาก ยังมีศูนย์ยังไม่เคยเล่นเลย
ข้างหน้าบันต้องตัวกู
ดีหรือเปล่าไม่รู้
มีตัว
มาลงมา ลงไหนดีลงไหนดี อ๋อลงตรงนี้เลย อ่าลงให้มัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีตัวโอ้โอ้โอ้เกือบดาวเอ้ย
มาผมกันเลย
บิดหาอะไรวะ โอ้เขากำลังอัดคลิป
กูได้จับเจ็ดเมตรเล่นไม่แต่จะไม่สิ
โอ้ มันตอดมาจากไหน เฮ้ยมีตัววิ่งไป เจ๊เจ๊เจ๊มาจากไหน มาดิวะยิงยิงยิงเอาดาว
นางบางบาง
ดาวเฉย
รอดู
เจ๊ เจ๊นี่คุ้นๆนะเนี่ย
ให้เป็นนางบางเออ
เหมือนตอกฟรีเมื่อกี้เลย เอ๊ะไม่ใช่ เฮ้ยมันมาจากไหนนะบอมบอมบอมไม่ดาวเว้ยเฮ้ยเฮ้ยดาวเว้ย
เดี๋ยวกูเอาไปยิงไงเรา
ซ้ำไปก่อน ยังไงอ่ะนี้โดดมาไหมเนี่ย มันอยู่หลังไอ้บอบอมบอมไม่ดาวบอบอบเอาดาวไปดิดาวไปดิบอมบอมหมดตี
ตายกูไอ้เหี้ยเนี่ย
หมดตี แอ็กซ์กาเมกาโลดอนไปครับ ไม่ได้ตึงอย่างที่คิดนี่หว่า ลุมสามหนึ่งยังเอาไม่ไหวเลยอ่ะ โอ้โห หกคิวกับยี่สิบห้าตัว ทำไงดี เอากลับเข้ามาแล้วเหรอกลับมาแกชุบเลยซื้อเข็มซื้อเข็ม เฮ้ย กล่องยาใหญ่
รู้อีกไหมวะ
กาซาเอ็กนี่เริ่มเปิดนิ้วเลย นี่แอคไปแล้วหนึ่งท่า
มา น ไปฝั่งนู้นดีกว่า
กดลง
เอาบ้าน ทำอะไรก็ได้อะเอาเอามาอีกอัน เอามาอีกแมปเอามาอีกไอ้นั้นก็ได้เกม อีกไอ้ไม่ใช่อีกแมปดิ อีกเมืองก็ได้อะมันโล่งเกินอะผมว่า เอาอีกเมืองมานะ แบบมีสะพานข้ามน้ำอ่ะข้ามคลองอ่ะ ให้เกียรติว่ายแล้วตายไม่หยุดเลย โอ้โห โอ้โห
เหี้ยอะไรเนี่ยอย่างแม่ภาษาบายกันเลยวะ
เอาเอาเล็บนิ้วก้อยเกือบฮะ
เดี๋ยวกูยิงไอ้นี่ไอ้บันโคโน่เอ้ยเนี่ย
โอ้ยเอ้ยเจ็บขาเว้ย
ไปหาแล้ว
เจ็บแขน
ไปหาเลี้ยว
ฟ้องมาใหม่นะเขาไม่ให้วิ่งตรงนะ เขาไม่ให้วิ่งตรงหาปืนนะ ผิดแมปแล้วมันอ่ะมาผิดแมปแล้วมันอ่ะ เนี่ยต้องนะ พี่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  ตัวผม ยิงเหรอ ไม่ใจมันอยู่ข้างบน หวาละจนได้ เล่นจนได้นี่ เล่นไม่รู้เรื่อง
เอาขึ้นมา
ไม่ไม่ เออมึงก็ซื้อดิมึงกด โอ้ย มึงยังไม่อยากไหนอ่ะ ไม่อยากไหนอ่ะ
ด้านบนบ่ ด้านบนมีตัว ลอยลอยห้าลอยห้า โอ้โหแม่ทุกสองแมตช์แล้วเหรอ โอ้ กูภาคเลยจบเกมนี้
เลี้ยงผมเลยอะ ยิงกับมือหักนั่นเลย กันในที่กันในที่จะจะคามเนี่ยจะคามกันนะนะ มันไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก อันเดออันเดออะ มีตัวข้างหลังตัวหนึ่งตรงหินนี่ อะไรนะ เปิดหัวแดงๆครับพี่ ได้ที่หนึ่งก็พอละแม่งเจ็บ ชา ชาแขน นิ้วก้อยแบบโอ้ นิ้วก้อยไม่อยู่กับมืออ่ะ ฮะ เล่นเอาแล้วก็ตกใจเลยอ่ะ มีคนด้วยเหรอวะ
เจ็บว่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ความเลิก
อยู่ไหนวะ เล่นไหนกันวะ สารพัดแล้ววะ
ด้านล่างน้องมิ้นด้านล่างด้านล่าง ล่างอินล่างอินสองสี่ศูนย์ แถวล่างผ่านอ่ะ
โอ้หินบนก็มีนะหินบนอ่ะ
โอ้ยเย้ยลุยเกิน มันแม่ลูกศูนย์อยู่ไหนวะ จะตายน้องมิ้น
Got one life, I won't regret it.